กรมส่งเสริมการเกษตรได้นำแนวทางการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย บี ซี จี Model มาเป็นกรอบในการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ซึ่งเป็นการพัฒนาโดยยึดพื้นที่เป็นหลัก มีการกำหนดขอบเขตในการดำเนินงานอย่างชัดเจน ทั้งมิติพื้นที่ คน และสินค้า ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมพัฒนาตามความต้องการของพื้นที่ บูรณาการการดำเนินงานและงบประมาณ กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในทุกระดับ รวมถึงการพัฒนาต่อยอดจากฐานพัฒนาเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่น กลุ่มแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ยัง Smart Farmer Smart Farmer สปก สจช และ สดปช เพื่อสร้างรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โดยมีเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนภาคการเกษตรไทยไปสู่ สาม สูง คือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง รายได้สูง ปรับเปลี่ยนการทำภาคการเกษตรแบบดั้งเดิมที่ผลิตมากแต่สร้างรายได้น้อย ไปสู่เกษตรสมัยใหม่ที่ผลิตน้อยแต่สร้างรายได้มาก โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงหรือเป็นสินค้าพรีเมียม ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่นำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์ที่ผ่านมา ยังประสบปัญหา คือเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรยังไม่ได้รับการพัฒนาด้านเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ปัจจัยการผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตรอินทรีย์ ไปจนถึงการตลาด จากปัญหาดังกล่าว จังหวัดสุรินทร์บูรณาการความร่วมมือทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดร่วมกัน คือโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่าผลผลิต ส่งเสริมการผลิตอาหารปลอดภัยของจังหวัดสุรินทร์ให้มีความต่อเนื่องและเกิดความยั่งยืน โดยมีพื้นที่นำร่องทั้งหมดจำนวน สิบแปด กลุ่ม ครอบคลุมทั้ง สิบเจ็ด อำเภอ จากนโยบายสู่การปฏิบัติ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักปลอดภัยจากสารพิษบ้านแบกจาน หมู่ที่ หก ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นอีกหนึ่งจุดนำร่อง ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเกษตรอำเภอสังขะ ร่วมด้วยหน่วยงานภาคีเครือข่าย ส่งเสริมและสนับสนุน ให้กลุ่มสามารถผลิตและยกระดับสินค้าเกษตรปลอดภัย ให้ได้คุณภาพและมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยกลไกการขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ จากการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน จึงนำมาซึ่งการเน้นหนักในการปรับกระบวนทัศน์ การถ่ายทอดความรู้ พัฒนาทักษะการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส สุรินทร์ตลอดห่วงโซ่ รวมถึงการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ปัจจัยการผลิต และการสร้างสมดุลในการเยี่ยมเยียน ติดตาม พบปะ เพื่อให้คำปรึกษาต่างๆ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักปลอดภัยจากสารพิษบ้านแบกจาน หมู่ที่ หก ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง ในการขับเคลื่อนโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ ปัจจุบัน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักปลอดภัยจากสารพิษบ้านแบกจาน ปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมการทำเกษตร จากเดิมใช้สารเคมี เป็นการผลิตแบบอินทรีย์ ตามมาตรฐาน พี จี เอส สุรินทร์ มีสมาชิกจำนวนกว่า หกสิบ ราย พื้นที่เพาะปลูกกว่า หนึ่งร้อย ไร่ และมีผลผลิตกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมต่อวัน ทำให้มีรายได้หมุนเวียนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน นอกจากนี้ยังเกิดเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทักษะระหว่างกลุ่มเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา และภาคเอกชน รวมทั้งระบบนิเวศในท้องถิ่นได้รับการฟื้นฟู มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้น โดยกลุ่มเกษตรกรดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับสถานประกอบการจำนวนสองแห่ง รวมทั้งตลาดเทศบาล ตลาดสีเขียว ตลาดในชุมชน ตลาดโมเดิร์นเทรด ได้แก่ตลาดจริงใจ ท็อปส์มาร์เก็ต และโลตัส สาขาอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ยิ่งไปกว่านั้นคือ คนสุรินทร์ได้บริโภคผักที่ดี และมีสุขภาพที่ดี การขับเคลื่อนงานดังกล่าวจะประสบความสำเร็จได้ยากยิ่ง หากขาดกลไกภาครัฐ และการบูรณาการการทำงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมมาส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรในทุกมิติ รวมถึงการมีส่วนร่วมของกลุ่มเกษตรกรเอง เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างกลุ่มเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ในการผลิตและการตลาด รวมทั้งการขอรับการสนับสนุนงบประมาณโครงการต่างๆ